คุณพี่ลองจับดูอ่าลองลองจับดูไม่ไงครับลองลองจับดู
โอ้ยไม่กล้าจับ
ไม่ไม่ร้อนมากครับ
เออ
อ่าพี่ว่าอันนี้มันอะไรเนาะเพราะฉะนั้นเหตุผลที่เราใส่ผ้าหนึ่งเหตุผลที่เราใส่ผ้าเพราะว่าพอเราทำใส่ผ้าเสร็จมันจะทำความร้อนได้สุดๆเลย
อืม
อ๋อ
ตัวเลือดนี่เวลาเราใช้เราบางคนใจฝรั่งใจร้อนฉีดเลยเรา
อืม
เอาหนังยางรัด หนังยางอยู่ไหนเล็ก อันนี้คือ step ที่สองนะครับ คือ อันนี้ให้พี่ดู step แรก อันนี้คือ step ที่สองนะครับพี่ทำเรื่องเนี่ยขอบ
อ่า
อืม
ยิ่งร้อนเนี่ยพี่พี่ลองอ่ะลองลองลองดูว่าใส่ผ้าแล้วร้อนไหม
เออ ร้อนร้อน
ร้อนร้อนกว่าเดิม เหตุผลที่ก็คืออ่ะใส่ผ้าเสร็จ เพราะฉะนั้น
ไม่ ฉีดฉีดก่อนแล้วกันเดี๋ยว
นี่ครับจี้ไปเลยครับ
มันจะเตียงมันจะเปียกไหม
ถามว่าชื้นที่ควรควรจะเอามาตากหลังจากฆ่าเสร็จพี่เอามาตากแดดก็พอพี่พี่ไม่ต้องเผาไม่ต้องอะไร เนี่ยครับ ตัวเลือดมันจะตายทันทีที่โดนความร้อน
เปียกมันชื้น
ถ้ามันชื้นมันจะแห้งเองได้ไหมหรือว่าไง
ถามว่าจริง ๆ เราควรเอามาตาก เราควรเอามาตาก เราเอามาตากไม่ถึงว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเราทำคือผมว่าเราทำความสะอาดทั้งวันอย่างเงี้ย ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย
มันไม่มีที่ตากอะไร
ใช่
ถ้าไม่มีแต่ถามว่าชื้อเองได้ได้พี่ แต่พี่ต้องเปิดแอร์ห้องนั้นพี่ควรจะเปิดแอร์ไว้ อย่างที่บอกว่า
เปิดแอร์ไม่มีปัญหา
อ่าใช่นะครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยคือผมต้องถ้าพี่จะให้ผมแบบพี่ต้องยกเตียงออกมาแล้วมาทำความสะอาดเพราะไม่งั้น
อืม
มันก็ซ่อนอยู่ตามซอกตามมุม
โอเค
ดังนั้นเรายกมาโอมาเรายกแล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องก็ทำให้เลย
อ่ายกออกมาได้เลยพี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำให้ดูเคสสารเคมี
เพราะว่ายังไง นั่นดำๆมันก็น่าจะใช่
ดำดำอ่ะนี่ไงเออใช่
อ่านั่นแหละนั่นแหละใช่ ข้างล่างด้วย ข้างล่างด้วยอย่าดำๆอ่ะอืม
พี่มาโดนความร้อนเดี๋ยวพี่ลองจับดูแห้งตายทันที มันเจอความร้อนเดี๋ยวลองดู เราจ่อไว้สิบวินะเราไม่ใช่ว่าเราจ่อปุ๊บจะตายเราต้องเซ็ตสิบวิเพื่อให้ยิ่งตัวใหญ่ๆนี่ยิ่งฆ่ายาก
ครับ นั่นนะอ่าตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นอ่า
เนี่ยมันก็จะหล่นนะครับ
อืม
ผมถึงบอกว่ายิ่ง
นู่นนู่นนู่นรู้ป่ะนู่นสีดำดำอ่ะ
ไหน นี่เหรอ
น่ะ ไม่นั่นแหละนั่นนั่นนั่นน่ะ
ไหนครับพี่
นี่ไง
อ่ะพี่ลองดูได้เลย อ่ะลองดูอ่ะจัดการ
ฮะ
อ่าจอเลย
ได้เลยอ่ะไม่ต้องกลัวว่าอีกหน่อยพี่ได้ใช้แน่พี่ลองดู
อืม
จอจอไปจี้ไปที่ตัวมัน
เออ
จอที่จอที่ตัวจอที่ตัว
แล้วไม่ต้องสงสารมันอ่า
ไม่มันติดแล้วนุ่น
โอเคครับแปลว่าตายใครเคยแล้วมันอยู่ที่ค่อยๆทำอย่างนี้นะอ่าค่อย
ต้องใช้ ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลา
ใช่
เออ
คือ
ก็
ใช่
ต้องใช้เวลา
อย่าอย่า